กลับมาติดตามกันต่อนะคะ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงต้นรายการเกริ่นบอกคุณผู้ชมไปว่าหลายๆคนก็เป็นกังวลแล้วก็ไม่สบายใจว่าเอ๊ะเราก็ชอบทานเหมือนกันนะคะสำหรับเห็ดถอบและบางคนก็บอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยเรื่องของการค้าเรื่องของการขายนะคะขายเห็ดถอบก็ต้องใช้ไอ้ที่ตวงเนี่ยที่เป็นลิตรๆแบบนี้ลิตรละราคาก็ขึ้นอยู่แล้วเอ็นนะตอนนี้มีข้อมูลออกมาบอกว่ามันผิดมันมีความผิดกฎหมายเราอาจจะถูกจับอาจจะถูกปรับอะไรต่างๆได้เรื่องราวตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดคุยไขข้อข้องใจกันนะคะพูดคุยกับท่านคมเพชรสำลีเติมสิริผู้อำนวยการศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเชียงใหม่พูดคุยกับเราผ่านทางโทรศัพท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหทัยชนกครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะท่านผอ.คะที่มาพูดคุยกันหลายคนก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะจากตอนนี้ที่เป็นข่าวกันแล้วก็มีข้อมูลออกมาเหมือนกันหลายคนก็กังวลไม่สบายใจก็มีหลากหลายความรู้สึกจริงๆแล้วเรื่องของการขายเห็ดถอบเรื่องของการตวงเห็ดถอบขายเป็นที่อะไรต่างๆเนี่ยค่ะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมอย่างเห็ดถอบเนี่ยตั้งแต่ เราเห็นมาเกิดมาแล้วเราก็เห็นเขาซื้อขายกันแบบนี้มานานแล้วล่ะครับ
ค่ะ
แล้วซึ่งเป็นวิถีของชาวบ้านเป็นประเพณีส่วนใหญ่จะพบทางภาคเหนือนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะ การชั่งการตวงการวัดทั้งปวงนะครับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันก็เป็นใช้ระบบมาตรฐานเมตริก นะครับอย่างลิตรเนี่ยต้องเป็นอย่างขายเป็นลิตรก็คือต้องเป็นพวกของเหลวที่เป็นปริมาตรนะครับอย่างเห็ดถอบเนี่ยมันก็ควรจะ ผ่านเครื่องชั่งถึงจะได้มาตรฐานมากกว่านะครับเพราะว่า
อืม
ต้องลดข้อขัดแย้งคือถ้าสมมุติว่าเราคิดว่า1 ลิตร2 ลิตรมันไม่ตรงอ่ะเราจะตรวจสอบยังไงเพราะว่าไอ้คำว่าลิตรเนี่ย ที่เห็นใช้กันอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นติดปากกันซะมากกว่าจริงๆมันควรจะเป็นกระป๋องซะมากกว่าใช่ไหมฮะ
อืม
มันไม่ใช่แบบลิตรน้ำมัน1 ลิตรน้ำ1 ลิตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะว่าถ้าคือผิดพลาดขึ้นมาหรือสงสัยขึ้นมามันไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าตรงตามที่เราต้องการไหมใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนรับรองมาตรฐานของเครื่องตวงประเภทนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคือด้วยปกติแล้วเรื่องของการค้าการขายหรือว่าการชั่งตวงอะไรต่างๆก็ตามที่เกิดขึ้นในท้องตลาดเนี่ยค่ะท่านผอ.
ครับครับ
หมายถึงว่า มันจะต้องได้รับการรับรองอย่างถูกต้องก่อน ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะได้เป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างลิตรเนี่ยไม่มีหน่วยงานไหนรับรองมาตรฐานนะครับเพราะว่ามันเป็นด้วยรูปลักษณ์ของเขาเนาะมัน
อืม
มันไม่คงทนถาวรมันสามารถที่จะแปรรูปเปลี่ยนรูปมันได้ง่ายอะครับ
อื
เบี้ยวได้บิดได้อย่างเงี้ยทำให้ปริมาตรมันก็เปลี่ยนไปละ
ม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็พอนึกภาพออกเพราะบางครั้งเราก็เห็นอาจจะเป็นแบบเหมือนกระป๋องเล็กนะคะคือขนาดก็ไม่ได้จะเท่ากัน
ใช่ ใช่ครับมันไม่มีมาตรฐานอันใดเลย
เออมันไม่ได้มีมาตรฐานแต่เราเหมือนจะเข้าใจกันไปเอง
รองรับเลย
<laughs> เหมือนเข้าใจกันไปเองว่าอ๋อ
ใช่
ที่เขาบอกว่าลิตรหนึ่งเท่านี้ก็คือจะเป็นกระป๋อง แบบนี้แบบนี้นะ
ของ
อ๋อค่ะแล้วที่เพิ่งจะเป็นข่าวหรือว่าที่พูดถึงกันเยอะๆมันเริ่มมาจากไหนคะท่านผอคะ
ใช่ครับ เออต้องชี้แจงนิดนึงมันก็จะมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเนาะ อย่างการซื้อการขายเนี่ยหรือที่มันหมายก็คือร้องเรียนผ่านเขาบอกว่าเขาซื้อเห็ดถอบผ่านออนไลน์มาจำนวน 2 ลิตร
ค่ะ
พอมาถึงได้รับของจริงอ่ะ ซึ่ง มันไม่ได้บรรจุเป็นลิตรมาแล้วเป็นถุงใสๆมาเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะตรง2 ลิตรไหมก็ inbox มาถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่ามันตรงตามที่เขาต้องการกันไหมเพราะว่า เขาตกลงกันผ่านออนไลน์เนาะมันไม่ใช่เหมือนเครื่องชั่งถ้าเครื่องชั่งตกลงกันซื้อครึ่งกิโลอย่างเงี้ยมันก็สามารถจะไปชั่งกับเครื่องไหนก็ได้มันก็จะเห็นว่าเออถ้าครึ่งกิโลคือครึ่งกิโลตรงถ้าไม่ถึงก็คือขาดก็ถือว่าอันนั้นนะไม่ตรงละหรือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันคือเราก็เอ๊ะ2 ลิตรพอแล้วก็ไม่ได้ใส่2 ลิตรมาด้วยคือใส่ถุงพลาสติกมาหรือใส่กล่องอะไรมาอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่สามารถที่จะทวนสอบว่าเออตรงไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะก็คือไม่รู้ว่าลิตรของเรากับลิตรของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ก็เป็นข้อสงสัย ใช่
มันจะเป็นลิตรที่ตรงกันหรือเปล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับถ้าเห็นเท่าที่เห็นก็คือมันที่เคยเจอประเด็นก็คือเขามีการหนุนก้นขึ้นมาให้มันสูงนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้ของที่มันน้อยลงเมื่อเทียบกับร้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันแก้ไขดัดแปลงได้ง่ายเนาะไอ้พวกนี้
ค่ะ ก็เลย เป็นประเด็นขึ้นมา
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วมีความผิดเลยเหรอคะ
จริงๆเราก็ไม่ได้อยากไปเขาเรียกอะไรนะไม่บังคับใช้กฎหมายอะไรให้มันแบบ เข้มข้นขนาดนั้นเราก็พยายามชี้แจงพยายามแนะนำเชิญชวนเนาะทั้งผู้ซื้อผู้ขายอะครับให้ซื้อขายผ่านเครื่องชั่งจะดีกว่าจะสบายใจมากกว่าเป็นมาตรฐานมากกว่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเครื่องชั่งอ่ะเรามีการตรวจรับรองอยู่แล้วอะครับซึ่งถ้าผิดขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
ค่ะ อืม
เขาเรียกตรวจสอบได้ว่ามันตรงไม่ตรงตามมาตรฐานของช่างตวงวัดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะแต่พอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแน่นอนว่าอย่างทางศูนย์ของเราเองเราก็ต้องเป็นเหมือนมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ในการอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปแล้วเราก็เห็นกันมานานแล้วนะคะท่านผอว่าก็จะมีการใช้เป็นกระป๋องแบบนี้แหละนะคะในการมาตวงแล้วก็ขายเห็ดถอบแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าทุกคนก็พร้อมที่จะรับได้แต่ถ้าเกิดว่ามีการ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เปลี่ยนแปลงลักษณะมีการหนุนก้นหรืออะไรต่างๆนี่ถือว่าก็เหมือนเป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะถือว่าผิดนะคะ
ใช่ครับแล้วความผิดนี้มันก็เรียกอะไรนะมันเป็นความผิดทางอาญาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเนาะมัน
อืม
นานๆปีนึงมีครั้งหนึ่งแล้วก็ คนไทยก็อยากกินกันเนาะเห็ดมันซึ่งอร่อยครับ
<laughs> ค่ะนะคะถ้าเป็นตามสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มาตรฐานถ้าทางศูนย์เองจะแนะนำก็คือต้องชั่งเป็นกิโลขายแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันจะได้เห็นกันทั้งผู้ซื้อผู้ขายแล้วมีมาตรฐานรองรับเนาะ ใช้วิธีการชั่งจะดีที่สุดหรือไม่ก็แนะนำอีกทีนึงถ้าซื้อกันตรงๆโดยมองเห็นหน้ากันเนี่ยอาจจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้กระป๋องเนี่ยเทกองให้มันเห็นเป็นกองเป็นกองว่าเท่านี้200
ค่ะ
บาทเท่านี้100 บาทอย่างนี้ก็คือพอใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายอย่างนี้ก็น่าจะพออนุโลมได้นะครับเพราะว่าเห็นของแล้วไม่ใช่ว่ามีอะไรหนุนอยู่ในก้นกระป๋องเพื่อให้ปริมาตรมันน้อยลงหรือปริจำนวนมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
อย่างนี้ก็ถือว่ามันมีรับลมคมในแล้วไม่
ม ค่ะ
มีการหลอกลวงปริมาณขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างถ้าเราไปซื้อตามตลาดไปซื้อตามข้างทางที่เขาขายอยู่แล้วเราเห็นกันอยู่แบบนั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาจะตวงลงมาอยู่ในกระป๋องแล้วเราก็ซื้อก็ขายกันแบบนั้นถ้าเรารับได้เราเห็นแบบนี้ก็ถือว่าก็รับได้ทั้งสองฝ่าย
ครับก็ไม่มีประเด็นปัญหา
ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดว่าที่มันเป็นปัญหาก็คือผ่านทางออนไลน์แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะตรวจสอบอย่างไรนะคะ
ใช่ครับและอีกอย่างก็คือไปพบอย่างสมมติมี10 ล้านอย่างเงี้ยมีอยู่ร้านหนึ่งใช้ลิตรตวงที่ไม่เท่าเขาอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มีการหนุนขึ้นมาแล้วคิดในราคาที่ถูกกว่า
อืม
มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะก็ ซื้อ ชาวบ้านก็นึกว่าเออได้ลิตรเท่ากันแต่ว่าราคาถูกกว่าอะไรเงี้ยเข้าใจผิดในเชิงปริมาณไปอีกแต่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะทะเลาะกันเสียเปล่าๆเนาะ
ค่ะ ค่ะสอบถามท่านผอค่ะในเมื่อเราเห็นว่าด้วยวิถีชีวิตเขามีการใช้เป็นเหมือนกระป๋องมาตวงแล้วก็เหมือนเป็นแบบเป็นลิตรลิตรแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะทำให้มันได้มาตรฐานแล้วผ่านการรับรองจากเราไหมคะ
ครับผม อืมผมว่ามันน่าจะยากนะด้วยรูปร่างของเขาเนาะ
ค่ะ
หล่นก็เบี้ยวละอะไรอย่างเงี้ยมือไปเท้ามันก็บิด
อ๋อ
ผิดรูปไปแล้วประมาณนี้ครับถ้าใช่จริงๆอ่ะมันก็ต้องมีความคงทนถาวรมากกว่านี้อะครับซึ่งมันก็จะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ละ
อืม
มันก็จะเป็นหนาขึ้นอย่างเมื่อก่อนเราเคยเห็นถังตวงข้าวเนาะที่เป็นแบบไม้ที่เป็นใหญ่ๆแบบนั้นน่ะถ้าทำแบบนั้นมันก็สามารถที่จะแต่รับรองได้
ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องเป็นลักษณะที่ไม่ใช่แบบนี้อะครับ
ค่ะ นะคะก็น่าจะยาก <laughs> เพราะว่าด้วยความที่มันอาจจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรต่างๆได้นะคะแต่ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจตรงกันว่าจริงๆถามว่ามันผิดไหมผิดมันก็มีกฎหมายออกมารองรับแล้วแต่ก็ไม่ถึงอยากจะบังคับใช้กฎหมายขนาดนั้นแต่ใครที่กำลังคิดว่าเราอาจจะแบบหนุนก้นหรือทำอะไรที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเองก็อย่าทำจะดีกว่านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช้เครื่องชั่งดีกว่าเพราะว่ามันมาตรฐานทั้ง
อืม
สบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนาะ
ค่ะแต่จริงๆก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะถ้าขายเป็นกิโลนะคะ
ใช่ครับอย่างเห็ดอย่างอื่นยังขายเป็นกิโลได้เลยเนาะ <laughs> เห็ดฟางเห็ด
ค่ะ นะคะเห็ดอย่างอื่นยังขายเป็นกิโลได้เออน่าสนใจเห็ดถอบก็นานๆทีมีสักครั้งหนึ่งก็ขายเป็นกิโลดีกว่าราคาอาจจะแบบ
อย่างอื่นยังเป็นอยู่ ใช่ ใช่ครับ
ได้ในราคาแล้วก็มาตรฐานต่างๆที่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยสอบถามท่านผอ.นอกเหนือจากตรงนี้นึงเห็นว่าช่วงที่ผ่านมานะตอนนี้เราก็ไปดูในเรื่องของการ เครื่องตรวจคัดลำไยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็กำลังจะรอท่าน รอประกาศเป็นกฎหมายอะครับว่าเป็นเครื่องชั่งตวงวัดตามกฎหมายเนาะเพราะช่วงนี้ก็ใช้วิธีในวิธีทำงานโดยใช้คำสั่งของจังหวัดแต่ละจังหวัดที่มีเครื่องคัดอยู่อะครับโดยมีท่านผู้ว่าเป็นประธานแล้วก็มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นคณะทำงานเพื่อลงตรวจสอบมาตรฐานของเครื่องคัดลำไยซึ่งกำลังจะออกสู่ท้องตลาด
อืม
ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ
ค่ะนะคะคือณตอนนี้เนี่ยเครื่องคัดก็ได้มันก็ได้รับการรับรองจากเราไหมคะ
ช่วงนี้ยังไม่เป็นกฎหมายครับเพียงแต่ว่าเรามีมาตรฐาน
อ๋อ
ที่รอเป็นร่างอยู่ครับเราก็ตรวจตามมาตรฐานตรงนี้ไปก่อนเนาะเพื่อลดข้อขัดแย้งระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเช่นกันนะครับคือใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับเนาะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นกฎหมายออกมาแต่ก็อยู่ในการดูแลของทางศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อท่านผอ.ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วย ค่ะ
ใช่ครับก็
แล้วอย่างที่จะเป็นประเด็นเป็นปัญหากันเกี่ยวกับการคัดขนาดของลำไยที่ผ่านๆมาเขาจะมีปัญหาขัดแย้งกัน เรื่องไหนคะ
อย่างที่ผ่านมาคือมีการคว้านไอ้ขนาดไซส์ AA ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่สุดที่มีราคาแพงสุดอ่ะให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันไหลลงไปสู่ไซส์ A ซึ่งมีราคาถูกกว่า ประมาณนั้นนะครับ ก็คือว่าทีนี้พอไม่มีกฎหมายบังคับเลยไม่มีหน่วยงานดูแลเขาก็สามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ง่ายขึ้นทีนี้พอเรามีหน่วยงานไปกำกับดูแลเขาก็ไม่ทำละทีเนี้ยก็จะได้มาตรฐานละ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ไม่มีอะครับ
อืม อ
ไม่มีการทำแบบนั้นืมาก่อน
ม
ซึ่งถ้าพบเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็จะให้ช่วงนี้ก็ให้แก้ไขไปก่อนยังไม่มีกฎหมายยังไม่มีบทลงโทษนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามันผิดพลาดด้วยทางเทคนิคหรืออะไรเงี้ยก็ยังให้เขาไปแก้ไขแต่สมมุติว่าถ้ามีเจตนาจริงๆก็จะมีทางโทษทางอาญาอีกเช่นกันนะครับ
อืมนะคะอีกนานไหมคะที่กฎหมายจะรองรับค่ะ
ผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะครับคงภายในปีนี้แหละครับ
<laughs> ค่ะแต่ณตอนนี้เราก็ดูแลในเรื่องนี้กันอยู่แล้วเพื่อความถูกต้องเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ครับโดยผ่านคณะการทำงานของคณะจังหวัดเขาครับ
ค่ะก็เห็นอกเห็นใจพี่น้องเกษตรกรค่ะท่านผอ.ถ้าเกิดว่าเครื่องมันไม่ได้มาตรฐานเขามาได้ลูกใหญ่แต่เราก็แบบเนาะนะคะมีการคัดขนาดแบบได้ไม่เท่ากับลูกจริงอย่างเงี้ยนะคะ
โดยท่านว่าเป็นเลขา ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะช่วงนี้ลงพื้นที่บ่อยเลยนะคะ
ใช่ครับช่วงนี้ก่อนลำไยออกนอกก็ออกมาสู่ท้องตลาดก็มีการระดมพลตรวจกันอยู่แล้วครับเพื่อจะรองรับพอออกมาปุ๊บมันก็จะได้ใช้เครื่องที่มาตรฐานกันเลยเนาะ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวเชื่อว่าคงจะได้มีการลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆกันด้วยเดี๋ยวครั้งหน้ายังไงเผื่อว่าจะได้มีโอกาสพูดคุยในประเด็นของลำไยด้วยนะคะ
ยินดีมากครับยินดีครับ
ค่ะครั้งนี้พอเห็นพี่น้องประชาชนถามเรื่องของเห็ดถอบเข้ามาก็เลยยกหูสอบถามท่านผอ.โดยตรงให้มาอธิบายให้มาประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ยิน ครับยินดีมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะทางด้านของท่านผอ.คมเพชรสำลีเติมสิริค่ะผู้อำนวยการศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเชียงใหม่เหมือนที่ท่านบอกค่ะว่าจริงๆแล้วจากกรณีที่เป็นข่าวและหลายคนบอกว่ามันเป็นข่าวจริงไหมข่าวปลอมหรือว่าข่าวจริงยังไงในเรื่องของการใช้กระป๋องที่บอกว่าตวงเป็นลิตรๆแล้วขาย200 280อะไรต่างๆคือการตรวจสอบไปทั้งจากกรมการค้าภายในกับกระทรวงพาณิชย์หรือแม้แต่ตรวจสอบกับทางศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเชียงใหม่เองก็บอกว่าข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจริงค่ะนะคะข้อมูลจริงจากที่ว่าบางครั้งเราซื้อในออนไลน์ที่เป็นประเด็นขึ้นมาคือมีคนซื้อผ่านทางออนไลน์แล้วเขาก็บอกว่าซื้อ2ลิตรพอ2ลิตรมาแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันได้น้อย ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีการตรวจสอบกันอย่างไรคือลิตรของเรากับลิตรของพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเรื่องของ การตวงโดยใช้กระป๋องเป็นลิตรแบบนั้นเนี่ยทางศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเองเนี่ยก็บอกว่ามันก็ยังไม่ได้มีหน่วยงานไหนรองรับตรงนี้ก็ถือว่ายังมีความผิดแต่ถ้าเราไปซื้อกันซึ่งหน้าเห็นกันอยู่แล้วว่าเขาตวงไม่ให้เท่านี้เราซื้อขายเท่านี้ก็เป็นปกติไม่ได้มีอะไรเพราะว่าก็ทำการค้าขายกันแบบนี้มาอย่างยาวนานแล้วนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจตรงกันผู้ชมโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามี ข้อมูลก็แจ้งประสานไปได้ที่กรมการค้าภายในหมายเลขสายด่วน 1569 นะคะหรือว่าสอบถามไปได้ที่ศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์ 053-114-372 นะคะ 053-114-372 นะคะก็โทรสอบถามได้เลยค่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้าย NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ